สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกหก ครับ วันนี้จะมารีวิวรถมิล่าหนึ่งคันนะครับ เพิ่งได้รับมานะครับ เดี๋ยวชมกันเลย เป็นมิร่า สเปซี่ เอ หนึ่ง นะครับ คันนี้เลย อันนี้คือสภาพเดิมๆที่ได้รับมาจากเจ้าของเก่านะครับ เป็นแบบนี้ สีสวยนะครับ แผลมีนะครับ แผลมีให้เห็นนะครับ นี่มีกันชนหน้ามีนะ มีแผล พวกนี้เรื่องเล็กครับนะครับ แก้ไขง่ายนะครับ สีสันสวยงาม ดูรวมๆก่อน เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูช้าๆนะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง ต่างกันนิดเดียวนะครับ เอ หนึ่ง กระจกนะครับ สันกระจกจะงุ้มเข้าหาหน้ารถนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ สอง นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเฉียงไปด้านหลังนะครับ เพื่อไปรองรับแคลิบอยด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ หางเป็ดสวยเลย นี่ นี่ครับ เสน่ห์ของ เอ หนึ่ง นะครับ หางเป็ดโรงงานนะครับ คันนี้ได้สภาพเดิมๆเลยนะ เนี่ยดูครับ สวย สีสวย นี่นะครับ ลูกกระบะสวยครับ ก่อนเดิมโรงงานยังอยู่นะครับ นี่ เปิดได้โยกได้ฮะ อีกข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวสักครู่นะครับ เปิดละ อ่า ใช้งานได้ สภาพสวยงามมากๆนะครับ ให้ดูภาพรวมๆก่อนนะครับ คันนี้ผมได้รับมาจากพี่ชายท่านหนึ่งที่เชียงใหม่นะ เขาแบ่งปันรถมาให้ผม ถือว่าโอเคถูกใจมากเลยครับ สีสันสวยงามจริงนะครับ ไม่ต้องคุยกันเยอะเลย ตัดสินใจจบได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวดูภายในกัน ภายในมีเบาะขาดบ้างนะครับ อ่า นี่ครับ ตำแหน่งเบาะขาดนะครับ แต่อย่างอื่นเดิมๆหมดนะครับ หลังคา หลังคาเดิมเลยนะครับ คอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ สวยงามนะครับ วิทยุเป็นวิทยุเทปนะครับ แต่ยังไม่ได้เช็คนะ ว่าใช้งานได้ไหม แต่คิดว่าไม่น่าจะเสีย แต่ถึงเสียก็ไม่ไม่ซีเรียสครับ เพราะว่าเราก็ใส่ตกแต่งไว้นะครับ ไม่ออกแน่นอนนะ ประตูสวย เบาะแคปครับ โอเค แผลก็มีครับที่เบาะมีเบาะขาดนะครับ ให้ดูหน้ารถ มาต่อกันที่งานภายในนะครับ เดี๋ยวจะมาดูให้เครื่องยนต์นะครับ ภายในฝั่งคนขับก่อนแล้วกันเนาะอ่า อ่า สวยงามนะครับ พื้นสะอาดนะครับพรมเรียบร้อยนะครับ สวยงามครับพวงมาลัยเดิมยังอยู่เนาะเดี๋ยวดูงานเครื่องยนต์ เดี๋ยวผมสตาร์ทเลยแล้วกันอ่า รถติดแล้วนะครับ ไมล์หน้าปัดใช้ได้หมดทุกอย่างนะ แต่ใช้ได้ไฟลงไฟเลี้ยวใช้ได้หมดนะครับ โอเค เกจความร้อนใช้ได้ เกจน้ำมันใช้ได้ ขออนุญาตนะแป๊บนึงนะครับ สวยงามเลย เครื่องยนต์เป็น อี เอฟ นะครับ เดินนิ่งมากนะครับ ไม่โบนะ แต่เครื่องเดินเรียบ ขับง่าย เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นนะครับ คันนี้ แต่รถไม่มีฟิล์ม แต่สู้แดดนะครับ แอร์ สวยครับ เดิมๆ แอล แปดสิบ เดี๋ยวผมเปิดแอร์ก่อน อ่า แอร์ทำงานแล้วนะครับ คอมแอร์ทำงานปกตินะ ลมแรงๆเลยนะครับ เห็นไหมรอบแอร์ทำงานปกตินะครับ ท่อเดิมๆนะครับ เสียงไม่ดังไม่ลั่นไม่หนวกหูนะครับโอเค สภาพนี้นะครับ มาคุยกันเรื่องราคา สภาพนี้ก่อนเก็บงานก่อนที่ผมจะไปเก็บรายละเอียดนะครับ ผมจะเปิดไว้ที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ท่านจะได้รับรถสภาพนี้เลย พร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ ราคานี้ถึงสิ้นเดือนนะครับ เพราะผมจะไล่เก็บงาน ถ้าผมเก็บงานเมื่อไหร่ราคาขึ้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับกันชนหน้าที่เป็นแผลนะ ไม่ทำก็ไม่น่าเกลียดนะครับ สีเงางามยังสวยอยู่นะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดูรถที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตรงข้ามกับหลวงปู่ทวดหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบสี่ สายเอเชียนะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สาม สอง นะครับ สนใจยังไงทักมาได้ตลอดเวลานะครับ ขอนัดดูรถได้เลยนะครับ สวยครับคันนี้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ